สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ ก็มาถึงชาวราศีเมษดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำหรับนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามคอมเมนต์นะคะ แม่หมอก็จะพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับใครนะคะที่อาจจะถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเจาะลึกนะคะ อยากบอกก่อนเลยว่าไพ่จะเป็นในลักษณะที่ เราดูโดยรวมนะคะของชาวราศีนั้นๆนะคะ บางครั้งอาจจะ ตอบไม่ตรงได้ เนื่องจากว่าบางคนก็ถ้าจะถามลึกๆก็ต้องดูเป็นรายบุคคลนะคะ ค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎานะคะ ก็เป็นชาวราศีธาตุไฟนั่นเองนะคะ เดือนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเอง มีเรื่องให้จะต้องตัดสินใจหรือว่ามีความลังเลใจนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจอยู่ว่า <coughs> ยังไม่มีความชัดเจน ยังเลือกไม่ถูกว่ายังไง ยังสับสน ยังหาคำตอบไม่ได้ ค่ะ บางคนนะคะ ถ้าโสดมานานนะ คุณก็จะเจอรักปุบปับนะคะ หรือว่า ความรักเก่าอาจจะหวนคืนมานะคะ สถานะตอนนี้เหมือนกับว่าสิ่งสองสิ่งที่คุณเลือกหรือว่าคุณตัดสินใจ คุณอาจจะเลือกระหว่างบางคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะยึดติดกับสิ่งอะไรเก่าๆอยู่ นะคะ บางคนอาจจะมีการตัดสินใจระหว่าง ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ ความรักครั้งเก่าที่เรายังยึดติดอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ คือเหมือนกับว่า เนี่ยค่ะ คนสองคนเข้ามาในระหว่างกลาง คุณเองก็ค่อนข้างที่จะเครียด นอนไม่หลับเลย เครียด คิดมาก คิดปวดใจ รู้สึก วิตกกังวล คิด เนี่ย ไพ่ ค่อนข้างที่คุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์ด้วยนะคะ เซนส์หรือว่า มีความรู้สึก เขาเรียกว่าไงนะ มี sixth sense มีสัมผัสว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่มันใช่หรือเปล่า บางคนนะคู่ของคุณน่ะ อาจจะคิดว่า คุณน่ะ โลเล หรือว่าสับสนนะกับตัวเขาแล้วก็คนรักครั้งเก่าหรือเปล่า ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าเขาก็มีเซนส์อยู่เหมือนกัน ซึ่งความรักครั้งเก่าของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นการดูแลที่ดี เขาค่อนข้างที่จะดูแลคุณดีอะค่ะ คือคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำอะไรคุณอยู่ ให้คำปรึกษาคอยให้ความช่วยเหลือเข้ามาดูแลเหมือนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวแต่ความรักครั้งใหม่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขามีเสน่ห์ นะคะ คือน่าค้นหา คุณคิดแบบนี้หรือว่าเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ที่มันท้าทายแต่ก็ยังหวนรู้สึกว่ายึดกับสิ่งเก่าๆเหมือนกันมันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากเครียดนะคะวิตกกังวล ไปนอนไม่หลับ บางทีก็อาจจะมีความ คิดหรือว่า คิดเกินไปเหตุการณ์ยังมาไม่ถึงแต่ว่าคุณคิดไปก่อนนั่นเองนะคะอยากจะบอกให้บอกว่าระวังนะคะการคิดมากของคุณอาจจะทำให้คุณเป็นไมเกรนได้หรือว่าเป็นเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจด้วยติดๆขัดๆนะคะ นะคะอาการจากการคิดมากเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะสุขภาพจิตแย่เขาบอกอย่างนี้คุณอย่าคิดมากบางทีคุณก็ คิดซ้ำไปซ้ำมาอะไรที่มันผ่านไปแล้วและแก้ไม่ได้คุณก็กลับไปคิด บอกว่าจริงๆแล้วคุณเองน่ะ ก็อยากที่จะให้ปัญหาทุกอย่างอะ ปล่อยให้ผ่านให้เป็น ตามสถานการณ์เนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ให้ปล่อยมันเป็นไปตามสถานการณ์ถ้าตอนเนี้ยยังตัดสินใจไม่ได้ คุณยังตัดสินใจไม่ได้อยู่อะให้สถานการณ์อะมันคลี่คลายไปเอง ค่อยๆตัดสินใจ นะคะมันจะมีการตัดสินใจของคุณน่ะคุณเองอยากตัดสินใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงเอยกันด้วยดีนะคะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกสิ่งบุคคลรอบข้างของคุณมีความเข้าอกเข้าใจกันนะบางคนคบกันน่ะคุณก็เหมือนเป็นการคบกันแบบเพื่อนสนิทนะคะบางคนที่คบกันมานานนะคะเดือนนี้คุณอาจจะได้มีการตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคะหรือว่าจัดงานรื่นเริงกันสำหรับบางคนนะคะที่คบกันมานาน บางคนโสดนะคะอย่างที่บอกว่าคนโสดก็มีโอกาส มีรักครั้งใหม่แบบปุบปับเข้ามาเป็นรักที่ค่อนข้างที่จะมาในแนวให้คำปรึกษาให้กับเราให้การดูแลเราบางคนก็อาจจะเป็นความรักคนรักเก่าจะหวนกลับเข้ามานะคะซึ่งบางคนเองเนี่ย อาจจะเจอความขัดแย้งหรือว่าความคิดความโลเลว่าคุณไม่รู้ว่ารักครั้งเก่าหรือรักครั้งใหม่เพราะว่าพอคุณมีรักปุบปับเข้ามามีคนมามอบความรู้สึกให้คุณเนี่ย คนรักเก่าของคุณก็หวนกลับเข้ามาบวกแล้วตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ยึดอะไรอะไรเก่าๆอะไรที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ด้วยก็เลยทำให้คุณน่ะคิดมากอยู่ว่าคุณจะทำยังไงกับความรักครั้งนี้ นะคะอย่างที่บอกว่า คุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีเซนส์หรือว่ามีสัมผัสพิเศษแต่เขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ ด้วยเหตุผลตัดสินใจให้ขาดนะคะถ้าคุณตัดสินใจได้อย่างเหตุผลว่าคุณจะทำยังไงมันจะเป็นการลงเอยกันด้วยดีนะคะเป็นการลงเอยด้วยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีนะคะคนที่โสดมีคนที่จะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะเข้ามา ในลักษณะที่เขาเข้ามาหาคุณหรือว่าเป็นการ บางคนอาจจะรอฟังข่าวอะไรดีๆอยู่นะคะคุณอาจจะได้รับข่าวนั้นนะคะข่าวนี้อาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับข่าวที่คุณจะได้รับนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้มีการเดินทางนะคะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะมีการโยกย้ายเดินทางหรือว่าใครที่รองานใหม่หรือว่าไปสมัครเรียนไว้ ลงธุรกิจอะไรนะคะคุณค่อนข้างที่จะได้รับข่าวจะได้รับ ข่าวที่ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้คุณพึงพอใจกับข่าวนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับใครที่รอการทำงานหรือว่าสมัครงานทิ้งไว้การเรียนหรือว่าการเดินทางหรือว่าทำเอกสารที่จะเดินทางไปต่างประเทศอะไรก็ตามแต่นะคะคุณค่อนข้างเดือนนี้น่าจะได้รับฟังข่าวดีๆนะคะ การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ยังมีความคิดมากอยู่อะคิดวิตกกังวลคิดเกินจริง บางคนก็รู้สึกว่าความรักของคุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่แอบซ่อนน่ะ หรือว่าบางคนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าความรักของตัวเองอะ ต้องเป็นความรักแบบ หลบๆซ่อนๆหรือว่า เป็นความรักสำรองอะเป็นความรักที่ เหมือนถูกเก็บไว้ นะคะคือเขาอาจจะมี บางคนเนี่ย คนรักของคุณ อาจจะมีภรรยาอยู่แล้วนะคะ คอยดูแลอยู่ แต่เขาก็แอบมีคุณอยู่ซึ่งคุณเองอะเหมือนว่าค่อนข้างที่จะได้รับความรักที่เป็นที่สองนะคะ ไม่ได้ที่หนึ่งอย่างนี้ ซึ่งตัวคุณเองก็มีเซนส์อยู่แล้วบางคนที่สงสัยว่าเฮ้ยคนที่เราเข้ามาหาเราอะ เขามีใครหรือเปล่านะคะ ตามเซนส์ของคุณเขาบอกว่า คุณจงเชื่อมั่นในสัมผัสของคุณเซนส์คุณบอกยังไงมันก็คือคำตอบแบบนั้นนะคะ ค่ะที่บอกบางคนก็อย่างที่บอกว่ารักที่จะต้องแอบแอบซ่อนๆคุณเองก็อยากที่จะ ให้เป็นความรักนี้ เป็นที่เปิดเผยหรือว่าทุกคนรับรู้ นะคะ รักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่ก็ยังนะคะทำให้คุณสับสน ยังโลเลคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้ เพราะคุณก็รู้สึกว่า เขาเอง คุณก็ยัง เครียดอยู่อะ ยังตัดสินใจไม่ได้ คิดนะคะคุณคิดมากบางทีคุณก็คิดมากเกินจริง บางทีการคิดมากจะทำให้คุณเสียสุขภาพจิตแล้วก็เป็นไมเกรนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคิดมากแล้วเราทำให้เรา เป็นไมเกรนเนี่ยเพราะว่าสมองเราทำงานตลอดมันอาจจะมีผลกระทบ กับสุขภาพเราเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าให้ปล่อยสถานการณ์ ให้มันผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยค่า มันจะผ่อนคลายไปทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่คุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คนเข้ามาหาคุณสิไม่ใช่ตัวคุณนะคะคนที่เข้ามาหาคุณเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีไหวพริบที่ดีเป็นคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม คนที่รอความรักครั้งใหม่เนี่ยคนที่เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ perfect เหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ถึงเขาไม่จีบใครก็มีคนเข้ามาจีบเขานั่นเองนะคะ คุณคิดอะไรอยู่ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดอะค่ะคุณคิดมากเพราะว่าบางคนนะคะอาจจะต้อง จำใจจาก กับสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงแหนอยู่เราเองจำเป็นที่จะต้องจากไปเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า มันมองไปแล้ว มันไม่รู้จะไปต่อยังไง ไปแล้ว เราก็ มีความขัดแย้งกันหรือว่า เถียงกันคุยกันไม่ลงตัวสักที ใจอ่ะ คุณก็คิดมากมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่คุณอาจจะเลือกที่จะตัดสินใจเดินไปข้างหน้า ถามว่าคุณยังรักไหมคุณยังรักคุณจะรักคุณจะไปทั้งที่ตัวคุณเองก็ยังรักเขา คือคุณเองก็หวงแหนกับความรักครั้งนี้หวงแหนกับความสัมพันธ์นี้แหละแต่ว่า มันมองไปแล้วมันไม่เห็นทางนะคะมันยังมืดอยู่คุณเลือกที่จะหันหลังให้กับมัน การเป็นการหันหลังที่เดินไปข้างหน้าแล้วจะมีสิ่งที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นคุณนะคะตื่นออกมาจากความคิดความคิดมันจะทำร้ายตัวคุณเอง เลือกที่จะเดินหันหลังเพราะว่ามันมีการเริ่มต้นขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ให้คิด โอ้ ใช่ การตัดสินใจมันจะยากหน่อยนะคะ มีความโลเล มีความไม่แน่นอน หรือว่ามีการคุยกันไม่ลงรอยกัน หรือมีความทะเลาะกันน่ะ ให้คุณอดทนนะคะ การอดทนน่ะ มันจะผ่านไปด้วยดี เหนื่อยนะคะ การอดทนหรือว่าการต่อสู้ในครั้งนี้อะ คุณจะต้องใช้จิตใจล้วนๆ ไม่มีใครที่จะมาช่วย หรือว่าไม่มีอุปกรณ์ใดๆที่จะมาช่วยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะชนะเหมือนผู้หญิงคนนี้ชนะสิงโตด้วยมือนะคะ ถ้าหากใครที่เลิกกัน เขาบอกแนะนำเลยว่าคุณจะเลิกกันด้วยถาวรนะคะ เลิกกันแบบถาวรเลย เพราะว่าคุณจะเดินหน้าด้วยความสตรองนะคะ เดินหน้าด้วยความเข้มแข็ง เอาความเข้มแข็งของคุณนะคะ เดินหน้าต่อไป สำหรับบางคนแค่ทะเลาะกันน่ะ เขาบอกว่า ให้คุณโยนอะ อะไรที่มันเป็น อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันจะทำให้ คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกันเองน่ะ โยนทิ้งไปแล้วค่ะ หันเข้ามาคุยกันนะคะ อย่างอ่อนโยน อย่างประนีประนอมนะคะ แล้วเราสามารถจะไปด้วยกันต่อได้ ก็นั่นแหละนะคะ คุณก็อย่างที่บอกว่าความรักของคุณครั้งนี้มันไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจคุณเลยนะคะ มันดูคุณถูกตีกรอบ ถูกเข้มงวด ถูก เขาตัดสินนะ นะคะ ตัดสินเด็ดขาด เพราะฉะนั้น เขาเลยบอกว่า คุณต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ จะบอกว่าไงดีนะ เนี่ยผู้ชายคนนี้ คนคนนี้เข้ามาเขาค่อนข้างที่จะเป็น คนที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ ตีกรอบ ลักษณะเจ้าระเบียบนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณจนเกินไป แต่เขาบอกให้คุณตัดสินใจอะ อย่างเด็ดเดี่ยวแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ สำหรับเดือนนี้ ของชาวราศีเมษนะคะ คุณก็อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนธาตุไฟ คุณทำอะไรขอให้คุณใจเย็นนะคะ ทำอะไรใจเย็นๆ พยายามเดินทางหลักสายกลาง ตัดสินใจให้มันถูกต้องนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล หรืออะไรที่มันรู้สึกมันซับซ้อน มันแอบซ่อน คุณบอกว่าไพ่พระมานะคะ ให้คุณให้ ทำให้ถูกต้อง นะคะ ทำให้ถูกจารีตประเพณี หรือว่าทำให้ถูกสิ่งที่มันควรจะเป็นไป ให้เดินทางสายกลางนะคะ ค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ